สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูรัศมีตระกูลคูศรีนะคะ ในรายวิชาพระพุทธศาสนา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ในวันนี้นะคะจะเป็นการทบทวนนะคะก่อนสอบนั่นเอง วันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ เป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญนะคะ ที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์นะคะ ในช่วงวันสำคัญนะคะ เราก็จะมีการทำบุญในวันสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรนะคะ การถวายสังฆทาน การให้ทาน การสวดมนต์นะคะ หรือการฟังธรรมต่างๆนั่นเอง วันสำคัญนะคะ วันนี้คุณครูทบทวนให้นะคะ มีทั้งหมด สี่ วันนะคะ ก็คือวันที่หนึ่งก็คือวันมาฆบูชานะคะ เป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสามนะคะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้านะคะ แสดงโอวาทปาติโมกข์นะคะ คือการไม่ทำชั่ว ทำแต่ความดีนะคะ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะคะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญนะคะ ของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ แก่พระอรหันต์นะคะ ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์นะคะ ที่มาประชุมพร้อมกันนะคะ โดยไม่ได้นัดหมายวันที่สองนะคะ คือวันวิสาขบูชานะคะ ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกนะคะ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติก็คือวันเกิดนั่นเอง ซึ่งเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ เกิดวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกนะคะ ปีจอนะคะ วันตรัสรู้นะคะ ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกนะคะ ปีระกา วันตรัสรู้นะคะ ก็คือวันรู้แจ้งในธรรมนะคะ ซึ่งเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ได้ตรัสรู้นะคะ ในพระชนมายุ สามสิบห้า พรรษานั่นเอง และได้มีการแสดงธรรมนะคะ จนครบ แปดสิบ ปีนะคะ และได้เสด็จปรินิพพานนะคะ ก็คือการตายนะคะ ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกนะคะ ปีมะเสง โดยการตายของพระพุทธเจ้านะคะ เป็นการตายโดยที่ไม่มีการมาเกิดใหม่นะคะ ในวันวิสาขบูชานะคะ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ที่องค์การสหประชาชาตินะคะ ประกาศให้เป็นวันสำคัญสากลโลก ที่มีความสำคัญต่อมนุษยชาตินะคะ เพราะพระพุทธเจ้านะคะทรงมีพระเมตตาธรรมและขันติธรรมแก่มวลมนุษย์ เพื่อให้เกิดสันติสุขในสังคม ประสูตินะคะที่ใต้ต้นสาละนะคะณ ลุมพินีวันนั่นเอง ตรัสรู้นะคะใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นะคะริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรานะคะ ปรินิพพานนะคะใต้ต้นสาระเมืองกุสินารา ต่อไปนะคะวันอาสาฬหบูชานะคะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนะคะเป็นวันที่พระพุทธเจ้านะคะทรงแสดงธรรมครั้งแรกนะคะ ชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะ โปรดปัญจวัคคีย์นะคะที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะคะซึ่งทำให้นะคะพระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมและขออุปสมบทนะคะหรือบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์รูปแรกนะคะในพระพุทธศาสนาวันนี้นะคะจึงเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยนะคะครบสามประการก็คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ไปนะคะวันอัฐมีนบูชานะคะตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหกนะคะเป็นวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระร่างกายนะคะของพระพุทธเจ้ามีเหตุการณ์อัศจรรย์นะคะ ปรากฏการณ์ที่แปลกนะคะเกิดขึ้นคือไม่มีผู้ใดนะคะสามารถจุดเพลิงให้ลุกได้เลยนะคะ เมื่อพระมหากัสสปะนะคะเดินทางมาถึงและถวายความเคารพพระพุทธสรีระเรียบร้อยแล้วนะคะเพลิงทิพย์นะคะก็ลุกขึ้นเองซึ่งในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะพุทธศาสนิกชนนะคะจะนิยมไปทำบุญตักบาตรนะคะรักษาศีลฟังธรรม เวียนเทียนเพื่อเป็นการระลึกถึงความสำคัญของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะก็จะมีวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาวัน อาสาฬหบูชาวันอัฐมีนบูชานะคะและยังมีอีกหลายๆวันนะคะแต่ว่าในครั้งนี้เนาะเราเรียนแค่วันสำคัญในสี่วันนี้ก่อนนะคะมีการบำเพ็ญประโยชน์นะคะต่อสังคมนะคะการเข้าร่วมกิจกรรมและพิธีกรรมที่เกี่ยวเนื่องนะคะกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่พุทธศาสนิกชนนะคะควรปฏิบัติเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปนะคะชาวพุทธนะคะร่วมกันนะคะเวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะและการทำบุญตักบาตรนะคะ ศาสนพิธีนะคะเป็นพิธีกรรมและระเบียบปฏิบัตินะคะทางพระพุทธศาสนาที่ชาวพุทธนะคะสืบทอดต่อกันมานะคะ พระรัตนตรัยนะคะ คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์นะคะ ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนนะคะ พุทธศาสนิกชนนะคะ ต้องรู้จักพิธีการบูชาพระรัตนตรัย สิ่งที่ใช้ในการบูชาพระรัตนตรัยที่สำคัญนะคะ ต้องประกอบไปด้วยพระพุทธรูปหนึ่งองค์ กระถางธูปหนึ่งอัน เชิงเทียนหนึ่งคู่ แจกันหนึ่งคู่ โต๊ะหมู่บูชาหนึ่งชุด ในกรณีที่บ้านไม่มีห้องบูชาพระหรือบ้าน ไม่กว้างพอที่จะจัดตั้งโต๊ะหมู่ได้นะคะ นิยมติดตั้งหิ้งพระไว้กับฝาผนัง เครื่องสักการะบูชานะคะ พระรัตนตรัยสิ่งที่ชาวพุทธนะคะ นิยมนำมาเป็นเครื่องสักการะบูชาพระรัตนตรัยนะคะ ได้แก่ธูปบูชาพระพุทธเจ้า เทียนบูชาพระธรรม ดอกไม้บูชาพระสงฆ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องใช้ทุกครั้งนะคะ เมื่อมีการบูชาพระรัตนตรัยในการประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนานะคะ การจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะคะ ควรระวัง ไม่วางใกล้กับวัสดุที่ติดไฟง่ายนะคะ และดับธูปเทียนทุกครั้ง เพื่อไม่ให้เกิดไฟไหม้ การทำบุญตักบาตรนะคะ เป็นสิ่งที่ชาวพุทธปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล โดยพระภิกษุจะถือบาตรออกบิณฑบาต เพื่อรับอาหารหรือวัตถุสิ่งของตามหมู่บ้านในเวลาเช้า ผู้คนที่ออกมาตักบาตรจะนำอาหารต่างๆ เช่นข้าว อาหารแห้งมาถวายพระ การทำบุญตักบาตรนะคะ อาจใส่บาตรกับพระที่เดินบิณฑบาตหรือไปทำบุญตักบาตรในวันพระ หรือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่วัดก็ได้นะคะ วัตถุสิ่งของที่จะนำไปทำบุญนะคะ ตักบาตรต้องเป็นสิ่งที่พระภิกษุสามเณรสามารถใช้ประโยชน์ได้ วิธีการปฏิบัตินะคะ ในขณะที่ตักบาตรนะคะ เราควรจะสำรวมกิริยามารยาทและถอดรองเท้าก่อนตักบาตร ใส่อาหารลงในบาตรนะคะ ด้วยความระมัดระวัง เมื่อใส่ในบาตรเสร็จแล้วนะคะ แสดงความเคารพโดยการไหว้ สมัยพุทธกาลนะคะ แผ่นดินไหวเป็นเป็นสิ่งอัศจรรย์นะคะ ที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เกิดแผ่นดินไหว ตอนที่พระพุทธเจ้าประสูติ แผ่นดินไหวตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ แผ่นดินไหวตอนที่พระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนา แผ่นดินไหวตอนที่พระพุทธเจ้าทรงปลงอายุสังขาร แผ่นดินไหวตอนพระพุทธเจ้าปรินิพพาน การทำบุญตักบาตรข้าวเหนียวนะคะ เป็นเอกลักษณ์และวัฒนธรรมที่ดีทางพุทธศาสนาของชาวหลวงพระบางนะคะในประเทศลาว อาชีพนะคะ เครื่องสังฆภัณฑ์เป็นอาชีพที่นำสิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพระสงฆ์มาจำหน่าย เช่น ผ้าอาบน้ำฝน ยารักษาโรค สบู่ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน หรือสิ่ง หรือจำหน่ายสิ่งของที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเพื่อนำไปถวายแด่พระสงฆ์นั่นเอง ในครั้งนี้นะคะ คุณครูก็มีแบบทดสอบ สิบ ข้อนะคะ อย่าลืมไปทำกันนะคะ ในวันนี้นะคะ เราก็เรียนกันเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย